โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ภายใต้การบริหารงานของนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ผลักดันในการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ มาดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะนำเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ ให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการสาธารณสุขได้อย่างมีคุณภาพ และทันสมัย ประหยัดค่าใช้จ่าย และลดความแออัดการรอคอยในโรงพยาบาล โดยมีการขับเคลื่อนสถานีสุขภาพชุมชนในจังหวัดภูเก็ต เพื่อเพิ่มความสะดวกและความรวดเร็วในการให้บริการ ด้วยการใช้บัตรประชาชนแค่เพียงใบเดียว ก็สามารถตรวจสุขภาพและคัดกรองเบื้องต้นได้
มาดูกันว่าในสถานีสุขภาพเนี่ยที่บอกว่าใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันมี เทคโนโลยีอะไรบ้าง ยุคใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องมือที่เป็นดิจิทัล ในสถานีเนี่ยเราจะขึ้นป้ายว่าเป็นคล้ายๆศูนย์สุขภาพ มูลฐานชุมชน หรือศูนย์สาธารณสุขชุมชนชาวบ้านอาจจะ ลงทะเบียนก่อน ไปที่สถานี ทางแอปออนไลน์ เพื่อเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะได้มีรหัสที่จะเข้าไปตรวจนะฮะซึ่งอันนี้มันก็จะคล่องขึ้น หรือถ้าใครไม่ได้ลงทะเบียนก่อนก็อาจจะไปหน้างานเลยไปสแกนบัตรประชาชน นะครับ ข้อมูลก็จะไปเชื่อมกับระบบของรพสตหรือสถานีอนามัยของเรา พอท่านตรวจปั๊บข้อมูลจะไหลเข้าไปในระบบอัตโนมัติสามารถส่งข้อมูลไปพบแพทย์ได้เนี่ยถ้ามันเสี่ยงแพทย์ก็จะมาพบท่านทางหน้าจอ อนาคตนะฮะคิดว่าอบจคงจะผลักดันให้มันมีเทคโนโลยีสูงขึ้น โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เดิมเนี่ยมีแต่ในโรงพยาบาลเท่านั้นเนี่ยเช่นเอ็กซเรย์ อันนี้เรามีเอ็กซเรย์ที่เรียกว่าเป็นเคลื่อนที่นะ ตัวเล็กๆน่าจะขนาด สมุด ที่เราใช้เขียนหนังสือกันหรือสมุด เอ สี่ X ปุ๊บ เอ ไอ ก็จะอ่านผลปั๊บเลยเหมือนกับหมออ่านเลยซึ่งก็จะมีความแม่นยำสูงหรือถ้าเราไม่มี เอ ไอ เราก็ส่วนหนึ่งเราอาจจะคิดว่ายังต้องดูต่อโดยแพทย์เนี้ยก็จะมีระบบที่เรียกว่า telemed ก็คือหมอเนี่ยรักษาอยู่ที่ทางไกลเช่นอยู่ที่ โรงพยาบาล ก็สามารถเข้ามาสู่ระบบที่สถานีสถานีก็วางที่ใกล้ๆกับรพสตสักสองสามอำเภอในทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดก็จะมีสามแห่งแต่ต้องเรียนว่าจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจากสามแห่งอันนี้ก็จะมีบางแห่งของเทศบาล อย่างราวัยนะฮะ ก็ให้ความสนใจก็เคยทดลองทำสถานีแบบเคลื่อนที่นะก็เรียกว่าโมบาย ก็ไปจับมือกับรพสตแล้วก็ลงมาฉลอง ก็คิดว่านี่จะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยมันมีความพร้อมสูงมากโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเรื่องก็ว่าท้องถิ่นเองอาจจะไม่ได้มีภาระค่าใช้จ่าย ท้องถิ่นอาจจะไปลงทุนเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือหรือจ้างเหมาเอกชนมาดำเนินการ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆคือ ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยตรวจแล้ว แต่ปกติหรือมีความเสี่ยงขั้นต้นเนี่ยเขาจะมีใบสั่งเรียกว่าใบสั่งสุขภาพนะเช่นให้ไปออกกำลังกาย เราก็เก็บแต้มสะสมไว้สามารถเอามาแลกของขวัญซึ่งอันนี้ก็ร่วมกับกรมอนามัย แล้วก็คิดว่าสามารถมีสวัสดิการของภาครัฐทางท้องถิ่นต่างๆเข้ามาร่วมด้วยอนาคตอบจ.ก็จะผลักดันให้มีเขาเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มการดูแลสุขภาพที่เรียกว่าความรอบรู้ หมายว่าประชาชนสมัครปุ๊บก็จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ข้อมูลความรู้ ขณะเดียวกันหลังจากนั้น ท่านก็คัดกรองเช่นอาจจะไปตรวจที่สถานสุขภาพข้อมูลก็จะอยู่ในระบบนี้
นอกจากการให้บริการที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมแล้ว พี่น้องประชาชนยังสามารถตรวจสุขภาพร่างกายได้ฟรี โดยทางโรงพยาบาลต้นทางจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายกับทางกองทุนหลักประกันสุขภาพได้คนละ หนึ่งร้อย บาท
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยปีงบใหม่เนี่ยท่านก็ตรวจฟรีนะพี่น้องตรวจฟรี แต่โรงพยาบาลหรือรพสตเนี่ยเรียกเก็บไปที่กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้คนละร้อยบาท ถ้าเอ็กซเรย์ก็ร้อยบาทแต่ว่าต้องเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงในเรื่องของวัณโรคนะฮะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มการดูแลสุขภาพบุคคลที่ภูเก็ต สถานีสุขภาพก็จะเชื่อมโยงไปกับรพสตแล้วก็โรงพยาบาลที่มีอยู่เนี่ยก็เชื่อว่าระบบนี้ เมื่อท่านนายกได้ผลักดันเรื่องนี้สำเร็จเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าเห็นหลังว่าสุขภาพคนภูเก็ตเนี่ย จะเปลี่ยนไปดีขึ้นในลักษณะว่าเข้าถึงง่ายอยู่ใกล้บ้านและอยู่กับตัวนะครับ